พลังของความคิดเชิงบวก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และพลังบวกสำหรับการคิดบวก ถ้าคุณอยากเริ่มรู้สึกมีความสุข ทุกอย่างต้องเริ่มจากตัวคุณเอง ต้องเริ่มจากความตั้งใจภายในที่อยากจะมีความสุขจริง ๆ ไม่ใช่แค่รอให้สิ่งรอบตัวเปลี่ยนก่อนจึงจะยิ้มได้ เพราะหลายคนมักจะนั่งจมอยู่กับความเศร้าของตัวเอง หลงติดกับความเคยชินในความทุกข์ โดยไม่รู้ตัวว่าเราเลือกได้นะ ว่าจะลุกขึ้นมาปล่อยวาง หรือจะเลือกนั่งอยู่ตรงนั้นต่อไป ทุกวันคุณควรแบ่งเวลาให้ตัวเองอย่างน้อยวันละ 15-30 นาที เพื่อแยกจิตใจออกจากความเครียด ความกดดัน และเรื่องวุ่นวายรอบตัว แม้เพียงช่วงเวลาสั้นๆนั้น ก็สามารถกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญได้ในระยะยาว ถ้าคุณคาดหวังว่าจะล้มเหลว คุณก็จะล้มเหลว แต่ถ้าคุณคาดหวังว่าจะสำเร็จ คุณก็จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ นี่คือกฎง่ายๆ ที่แม้แต่แพทย์หรือนักจิตวิทยายังเห็นพ้องกัน เพราะความกังวลนั้นนอกจากจะทำลายจิตใจแล้ว ยังบั่นทอนร่างกายและชีวิตของคุณอย่างไม่รู้ตัว ก่อนจะหลับตานอนในแต่ละคืน จงปลดปล่อยความคิดที่สับสนวุ่นวาย แล้วให้ความเงียบภายในรักษาใจของคุณ ความสุขไม่ได้เกิดขึ้นจากภายนอก แต่มันคือผลลัพธ์จากความคิดภายในของคุณเอง เราทุกคนต่างมีช่วงเวลาที่ใจเราล้ม กลับไปคิดถึงเรื่องที่ไม่ควรคิด รู้สึกแย่โดยไม่มีเหตุผล หรือแม้แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกเศร้า แต่คุณรู้ไหมว่าเรามีพลังในการควบคุมสิ่งนั้นได้ จงบังคับตัวเองให้หยุดความคิดลบ เปลี่ยนจากการนั่งจมอยู่กับความเศร้า ไปสู่การลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ใส่หูฟัง เปิดเพลงที่สร้างพลังใจ หยิบงานเล็กๆขึ้นมาทำ ออกกำลังกายให้เหงื่อออก หรือโทรหาเพื่อนที่ทำให้คุณหัวเราะได้ ใช่ ตอนแรกมันอาจจะฝืนใจ รู้สึกแปลก รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเอง แต่นั่นแหละคือการฝึกฝน เพราะคุณกำลังเปลี่ยนวงจรความคิดอยู่เบื้องหลัง และเมื่อทำซ้ำไปเรื่อยๆ ความรู้สึกดีจะค่อยๆ แทรกเข้ามา จิตใจจะเริ่มยอมรับความสุขแบบใหม่ และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของพลังชีวิตที่แท้จริง ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นรอบตัวคุณเสมอ แต่คุณจะไม่เห็นมันเลย ถ้าคุณไม่ยอมเปิดใจ เปิดตา และเปิดรับความงามเล็กๆ น้อยๆ เหล่านั้น ลองหยุดนิ่งสักครู่ แล้วเงยหน้ามองฟ้า แสงแดดที่ส่องผ่านใบไม้ เสียงนกร้องเบาๆ ลมอ่อนๆ ที่พัดผ่านผิวคุณ มันคือของขวัญจากธรรมชาติที่เราได้รับฟรีทุกวัน แต่มักละเลยเพราะมัวแต่คิดเรื่องวุ่นวาย ถ้าคุณอยากรู้สึกมีความสุขจริง ๆ คุณต้องเริ่มจากตัดวงจรความคิดลบให้ขาดทันทีที่มันเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นการนินทา ความรู้สึกผิด ความโกรธหรือความกลัว เมื่อใดที่คุณรู้ตัวว่าความคิดเหล่านั้นแทรกเข้ามา จงตอบสนองด้วยพลังบวก กลับมาทำสิ่งดีๆ แม้เพียงเล็กน้อย และแม้มันจะไม่รู้สึกเป็นธรรมชาติในตอนแรก แต่ขอให้เชื่อเถอะว่า ทุกก้าวที่คุณเดินอยู่บนเส้นทางนี้ คือทิศทางที่ถูกต้อง และจะนำคุณไปสู่ความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ความวิตกกังวลคือศัตรูที่ซ่อนตัวในเงามืดของชีวิต มันเผาผลาญพลังงานจิตใจทำให้เราเสียเวลาไปกับสิ่งที่เราไม่มีทางควบคุมได้ แต่หากเรารู้เท่าทัน และหันกลับมาโฟกัสเฉพาะสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เท่านั้น ชีวิตก็จะเบาขึ้นมาก หลักการของโควีเรื่องวงกลมแห่งความกังวลกับวงกลมแห่งอิทธิพล เป็นกุญแจสำคัญ วงกลมแห่งความกังวลนั้น คือสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม เช่น คนอื่นจะคิดยังไง ฟ้าฝนจะตกหรือไม่ หรืออดีตที่ผ่านไปแล้ว ส่วนวงกลมแห่งอิทธิพล คือสิ่งที่เราจัดการได้ เช่น การคิด การพูด การกระทำของเราเอง เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาวนอยู่กับเรื่องที่คุณไม่มีวันเปลี่ยนได้ จงเอาพลังใจทั้งหมด กลับมาอยู่กับสิ่งที่คุณสามารถลงมือทำได้จริง
หายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยให้แรงบันดาลใจ ค่อยๆไหลเข้ามาในใจของคุณ การแก้ปัญหาไม่ได้เริ่มจากการลงมือทันที แต่มันเริ่มจากความเชื่อว่าทุกปัญหาต้องมีทางออก และบ่อยครั้งทางออกนั้นไม่ได้มีเพียงทางเดียว แต่มีหลายทางให้เราเลือกเดิน จงกล้าเชื่อก่อนว่ามันมีจริง แล้วเปิดใจให้กว้างพอ อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความรีบร้อนมาปิดบังความชัดเจน เพราะบางครั้งคำตอบที่ดีที่สุดไม่ได้มาในทันที แต่มาในช่วงที่คุณสงบที่สุด เห็นชัดที่สุด และพร้อมที่สุด การแก้ปัญหาอย่างแท้จริง ไม่ใช่การดิ้นรนหาคำตอบด้วยความเครียด แต่คือการเชื่อว่าคำตอบนั้นมีอยู่จริง และมันจะปรากฏขึ้นเมื่อจิตใจเราสงบนิ่งพอ เพราะฉะนั้นจงเริ่มต้นด้วยการตั้งสติ ให้ใจนิ่ง ให้ร่างกายผ่อนคลาย แล้วเปิดรับความคิดใหม่ๆ ที่จะค่อยๆไหลเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ อย่าพยายามบังคับให้คำตอบต้องมาถึงในเวลาที่คุณกำหนด บางครั้งคุณต้องยอมให้เวลาเปิดเผยความจริงของมันออกมา จงตั้งคำถามกับปัญหานั้นอย่างลึกซึ้ง แล้วค่อยๆ เก็บรวบรวมข้อมูล เรียบเรียงข้อเท็จจริงทุกด้าน เพื่อมองให้ทะลุถึงแก่น หากคุณเชื่อในพลังศรัทธา ก็จงใช้การอธิษฐานหรือการภาวนา เป็นเครื่องมือช่วยเปิดจิตให้กว้างขึ้น หรือหากคุณไม่เชื่อในศาสนา ก็จงเดินเข้าสู่ธรรมชาติ เดินเงียบๆคนเดียว ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง พูดคุยกับความคิดในจิตลึก จดบันทึกทุกสิ่งที่ผุดขึ้นจากข้างใน เพราะเสียงนั้นคือสัญชาตญาณ คือเสียงที่บอกทางในเวลาที่โลกภายนอกวุ่นวายเกินกว่าจะได้ยิน คำตอบที่แท้จริง บางครั้งไม่ใช่สิ่งที่คุณวิ่งตาม แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่คุณเปิดใจรับมันอย่างสงบที่สุด หลายครั้งไอเดียที่เปลี่ยนชีวิตไม่เคยมาจากห้องประชุมหรือเสียงดังรบกวน แต่มาจากเสียงเงียบข้างใน มาจากการเดินคนเดียวท่ามกลางธรรมชาติ หรือจากเพลงบรรเลงที่ทำให้คุณหยุดคิดแล้วเริ่มฟังตัวเองอย่างแท้จริง จงเชื่อในพลังของแรงบันดาลใจ เชื่อว่าคำตอบที่คุณได้รับ คือคำตอบที่ถูกต้องที่สุดในจังหวะเวลานั้น เพราะมันไม่ได้แค่ผ่านเข้ามาโดยบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของการไตร่ตรองภายใน และการเปิดรับอย่างลึกซึ้ง เมื่อคุณได้รับแรงบันดาลใจ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน จงรีบบันทึกไว้ จงเชื่อในน้ำเสียงข้างในตัวคุณ เพราะมันคือเข็มทิศนำทาง จงเดินหน้าไปตามแนวนั้นให้สุด เพราะทุกไอเดียเล็กๆ ที่คุณกล้าลงมือ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต และเมื่อคุณได้ค้นพบคำตอบที่ใช่แล้ว อย่าหยุดแค่คิด จงลงมือทำ เพราะไม่มีอะไรจะทรงพลังไปกว่าการเชื่อ และกล้าทำให้สิ่งนั้นเป็นจริง หายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยให้แรงบันดาลใจ ค่อยๆไหลเข้ามาในใจของคุณ การแก้ปัญหาไม่ได้เริ่มจากการลงมือทันที แต่มันเริ่มจากความเชื่อว่าทุกปัญหาต้องมีทางออก และบ่อยครั้งทางออกนั้นไม่ได้มีเพียงทางเดียว แต่มีหลายทางให้เราเลือกเดิน จงกล้าเชื่อก่อนว่ามันมีจริง แล้วเปิดใจให้กว้างพอ อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความรีบร้อนมาปิดบังความชัดเจน เพราะบางครั้งคำตอบที่ดีที่สุดไม่ได้มาในทันที แต่มาในช่วงที่คุณสงบที่สุด เห็นชัดที่สุด และพร้อมที่สุด การแก้ปัญหาอย่างแท้จริง ไม่ใช่การดิ้นรนหาคำตอบด้วยความเครียด แต่คือการเชื่อว่าคำตอบนั้นมีอยู่จริง และมันจะปรากฏขึ้นเมื่อจิตใจเราสงบนิ่งพอ เพราะฉะนั้นจงเริ่มต้นด้วยการตั้งสติ ให้ใจนิ่ง ให้ร่างกายผ่อนคลาย แล้วเปิดรับความคิดใหม่ๆ ที่จะค่อยๆไหลเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ อย่าพยายามบังคับให้คำตอบต้องมาถึงในเวลาที่คุณกำหนด บางครั้งคุณต้องยอมให้เวลาเปิดเผยความจริงของมันออกมา จงตั้งคำถามกับปัญหานั้นอย่างลึกซึ้ง แล้วค่อยๆ เก็บรวบรวมข้อมูล เรียบเรียงข้อเท็จจริงทุกด้าน เพื่อมองให้ทะลุถึงแก่น หากคุณเชื่อในพลังศรัทธา ก็จงใช้การอธิษฐานหรือการภาวนา เป็นเครื่องมือช่วยเปิดจิตให้กว้างขึ้น หรือหากคุณไม่เชื่อในศาสนา ก็จงเดินเข้าสู่ธรรมชาติ เดินเงียบๆคนเดียว ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง พูดคุยกับความคิดในจิตลึก จดบันทึกทุกสิ่งที่ผุดขึ้นจากข้างใน เพราะเสียงนั้นคือสัญชาตญาณ คือเสียงที่บอกทางในเวลาที่โลกภายนอกวุ่นวายเกินกว่าจะได้ยิน คำตอบที่แท้จริง บางครั้งไม่ใช่สิ่งที่คุณวิ่งตาม แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่คุณเปิดใจรับมันอย่างสงบที่สุด หลายครั้งไอเดียที่เปลี่ยนชีวิตไม่เคยมาจากห้องประชุมหรือเสียงดังรบกวน แต่มาจากเสียงเงียบข้างใน มาจากการเดินคนเดียวท่ามกลางธรรมชาติ หรือจากเพลงบรรเลงที่ทำให้คุณหยุดคิดแล้วเริ่มฟังตัวเองอย่างแท้จริง จงเชื่อในพลังของแรงบันดาลใจ เชื่อว่าคำตอบที่คุณได้รับ คือคำตอบที่ถูกต้องที่สุดในจังหวะเวลานั้น เพราะมันไม่ได้แค่ผ่านเข้ามาโดยบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของการไตร่ตรองภายใน และการเปิดรับอย่างลึกซึ้ง เมื่อคุณได้รับแรงบันดาลใจ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน จงรีบบันทึกไว้ จงเชื่อในน้ำเสียงข้างในตัวคุณ เพราะมันคือเข็มทิศนำทาง จงเดินหน้าไปตามแนวนั้นให้สุด เพราะทุกไอเดียเล็กๆ ที่คุณกล้าลงมือ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต และเมื่อคุณได้ค้นพบคำตอบที่ใช่แล้ว อย่าหยุดแค่คิด จงลงมือทำ เพราะไม่มีอะไรจะทรงพลังไปกว่าการเชื่อ และกล้าทำให้สิ่งนั้นเป็นจริง
พลังของความคิดเชิงบวก ชีวิตไม่เคยมอบคำสัญญาว่าทุกวันจะสดใส ไม่เคยบอกว่าเส้นทางจะราบรื่นเสมอ แต่สิ่งที่มันมอบให้เราทุกคนอย่างเท่าเทียมคืออำนาจในการเลือก เราเลือกได้ว่าจะมองโลกในมุมไหน เลือกได้ว่าจะตอบสนองต่อเหตุการณ์อย่างไร และที่สำคัญ เราเลือกได้ว่าจะปล่อยให้ความคิดลบคุมชีวิต หรือจะใช้ความคิดบวกเป็นพลังเปลี่ยนแปลงชีวิตแทน ทุกความคิดของคุณคือพลังงานที่คุณส่งออกไปในจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นความหวัง ความกลัว ความฝัน หรือความสงสัย สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่เป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งต่างๆ กลับมาสู่ชีวิตคุณอย่างแม่นยำ หากคุณคิดในสิ่งที่ดี พูดในสิ่งที่ดี และทำในสิ่งที่ดี พลังงานเหล่านั้นจะวนกลับมาหาคุณในรูปแบบที่คุณอาจไม่คาดฝัน แต่การคิดบวกไม่ใช่การเพิกเฉยต่อปัญหา ไม่ใช่การหลอกตัวเองว่าโลกนี้ไม่มีเรื่องแย่ๆ มันคือการยืนอยู่ในความจริงอย่างมั่นคง แต่เลือกที่จะหามุมดีๆ ให้กับทุกสถานการณ์ คิดบวกคือการยืนยันกับตัวเองว่า แม้วันนี้จะไม่ใช่วันที่ดีที่สุด แต่เรายังสามารถเปลี่ยนพรุ่งนี้ให้ดีขึ้นได้ คิดบวกคือการรู้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่กำลังสอนบทเรียนล้ำค่าให้กับเรา เพราะฉะนั้นจงอย่ายอมให้ความกลัวบดบังศักยภาพในตัวคุณ จงอย่ายอมให้เสียงลบในหัวคุณกลบเสียงเรียกของหัวใจ และจงอย่ายอมให้คำพูดของใครมามีอำนาจเหนือชีวิตของคุณมากไปกว่าความเชื่อที่คุณมีต่อตัวเอง หากวันนี้คุณยังไม่เห็นแสงสว่าง อย่าลืมว่าดวงตะวันไม่เคยหายไปไหน มันแค่ถูกเมฆบังอยู่ชั่วคราว และถ้าคุณยังไม่เห็นทางออกในตอนนี้ อย่าเพิ่งสิ้นหวัง เพราะทุกการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ที่กล้าก้าวออกมาท่ามกลางความไม่แน่นอน จงเริ่มต้นใหม่ในทุกเช้าด้วยใจที่เชื่อว่า คุณมีคุณค่า คุณมีความหมาย และคุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้เสมอ ไม่ว่าจะเคยพลาด เคยล้ม หรือเคยเจ็บแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายนี้ขอให้คุณกลับไปใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความคิดเชิงบวก เพราะนั่นไม่ใช่แค่เครื่องมือในการอยู่รอด แต่มันคือพลังแห่งการสร้างชีวิตที่คุณใฝ่ฝันอย่างแท้จริง และจงจำไว้เสมอ พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่มันซ่อนอยู่ในใจคุณเองเสมอ สวัสดีครับ
ขอให้ทุกความปรารถนาจงเคลื่อนเข้ามาหาคุณอย่างนุ่มนวล เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Vibration and Soul.